ทุกคน เดี๋ยวเราไปตามเก็บเห็ดมันปูด้วยกันต่อค่ะทุกคนไปดูกันเลย เจอไหม อุ้ยสวยมากทุกคน สงสัยน่าจะโตตอนที่ฝนมันตกแน่นอนเลย เนี่ยขออย่างนี้สัก10 ดอกก็พอแกงแล้ว เอ้า บางโทษที เพื่อน ฝนตกแล้วนะคะตอนนี้ เนี่ยค่ะ ดอกเห็ดเหลือง มีอีกไหม อ้วนมา เนี่ย จ้า
ใช่ไหมอ่ะ
ทางนี้ก็เก็บเรื่อยๆค่ะ ใช่ค่ะพี่ดวง แต่มันตอนนี้เราได้ยินเสียงพี่ดวง กระซิบมานะคะ ว่าทางนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เพื่อนอีกคนก็เห็น ตรงนี้มันจะเป็นร่องน้ำนะคะ ทุกคน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะชื้น พวกเราก็เลยเลือกที่จะมาหาดูแถวนี้ก่อนนะคะ ดอกเดียวเหรอเมื่อกี้
อืม
โอ้ย
แต่อันนี้เนี่ย อันนี้ดอกใหญ่แต่ไม่รู้อะไร
ไม่ใช่ <laughs> ออกมาเลย เจออีกแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้เก็บแล้วก็ลอง เอามาดู ใต้หมวกมันนะคะ ดอกเล็กนิดเดียวค่ะทุกคน ดอกไม่ใหญ่ เพราะว่าหลังจากที่ ฝนมันตกอะเนาะ เจอตรงนี้อีก2 ดอก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้มันบาน ไม่ทันแล้ว เรามาเก็บมันก่อนละ อ้วนเจอไหมเมื่อกี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ มันเป็นขาขาวๆขน
เนี่ยค่ะ เอาตะกร้ามา ตะกร้า เรามาดูก่อน yes ใช่ค่ะทุกคน ขอถังหน่อยค่ะ เราเต็มถังแล้วนะคะ เต็มถังแบบเอาตะกร้าขั้นไว้ <laughs> อีกดอกค่ะทุกคน ว่าในเก็บหน่อยนะ วางก็ได้ อ่ะ ว้าย วางได้ดิ โอ้ย ดอกตัวนี้ขึ้นรา เสียดายขึ้นรา เอาไหมเนี่ย มันขึ้นราไหมนะเอา เดี๋ยวดูสิ ใช่ไหมตัวนั้น
ใช่ไหม
ดูท้องมัน ถ้าท้องมันเป็นก้านยาวๆ ใช่ นะคะ กล้องไม่โฟกัสเลย
อันนี้อันเล็กเอาไหม
ลองแกะมาดู มันอาจจะมีขามันอวบไง นะ ขามันอวบ หมดแล้ว
ถุงมือหลวมอะตรงปลายเก็บยาก
มันอยู่ข้างล่างเนี่ย เนี่ยค่ะทุกคน ดอกเล็กดอกใหญ่เราก็เอาเนาะนะคะ เพราะว่าป่านี้มีคนเดินเยอะทุกคน เราปล่อยไว้เดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บนะคะ พอแกง เจออีกแล้วค่ะ มันไม่ได้อยู่กันเป็นดงนะคะ ทุกคนเราต้องเดินหาจริงๆเนาะเนี่ยค่ะ ดอกเล็กดอกน้อย กำลังน่ารัก
มันมุดทะลุมาก
เขาว่ามันกำลังอร่อย ดอกไอ้กำลัง
เต็มแล้ว
ยังไม่เต็ม ตรงนี้อีก <laughs> ตรงนี้อีกค่ะ เหลืองๆ มันยากตรงเราต้องก้มเก็บในร่องน้ำนี่แหละ เนี่ยค่ะทุกคน ตรงนี้ร่องน้ำอ่ะ อุ้ยเสียวโทรศัพท์จะหล่น เนี่ยค่ะ ใช่ไหมอันนี้ใช่เนาะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส สวยมาก ว้าว ถังมา ถังมาค่ะ ถังมา
ตรงนั้นด้วย
ไหน โอเค ทุกคนดู เปื้อนนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ ฝนตกเพราะว่าป่ามันแฉะ ไอป่ามันชื้นนะทุกคน อุ้ยดอกนี้ อุ้ย หนักมากดอกเนี้ย กลัวมันมีลูกก็กลัวไม่ค่อยกล้าเหยียบ ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง แสดงว่าพี่ดวงยังไม่มาฝั่งนี้ เนี่ยค่ะทุกคน ไกลแล้วไกลแล้ว เจออีกแล้วค่ะ ดอกเล็กๆกำลังน่ารัก เก็บยากเหมือนกันนะเนี่ย มันอยู่ในโพรงหญ้าค่ะทุกคน 5 ดอก เราเจอเร็วไปไหม ถ้าพรุ่งนี้ก็คือบานแบบบานหมดอ่ะ นะคะ โอ้ย ขาเห็ดมันเปื้อนไปนิดนึงนะทุกคน โอ้ยเดินสักไกลไม่เห็นกลับมาเห็นตอนจะขึ้นรถเนาะ รอ 3-4 ดอกตรงนี้ค่ะทุกคนเอาก่อน หล่นอ้วนแป๊บนึง ป่าชื้นมาก ไอป่าแฉะมากเพราะว่าหลังฝนตกนะคะ อุ้ยทำไมอันนี้มันดอก โอ้
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวมันดันขึ้นมาจะเป็นช่อเลยเนี่ย เนี่ยทุกคน มันเป็นเห็ดที่ฟื้นมาจาก ป่าที่มันแห้งนะคะ มันเหมือนจะขึ้นราหรือเปล่า เนี่ยมัน เรียงกันเป็นช่อดอกเล็ก ดูสิ ทุกคนลองมาเจอบลูเบอร์รี่นะคะแล้วเราก็เสียดายมันเพราะว่า <laughs> ลูกมันใหญ่มาก ก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูเนาะเนี่ยค่ะยังเหลืออยู่ นี่ค่ะอ้วนเหยียบเห็ด <laughs> อุ้ย ดูสิ มัวแต่มองบลูเบอร์รี่เกือบเหยียบน้องเหลืองของเราแล้วนะน้องเห็ดของเรา ดอกนิดเดียวแต่เราก็เอาเนาะนะคะ เนี่ยค่ะ อุ้ยหลุด ไป มา ได้สิ อุ้ย ได้แล้วค่ะ อยู่ซะลึกเชียวลูก
มองไม่เห็น
โอ้ย เอาดินขึ้นมาด้วย เป็นไง คุ้มอยู่คุ้มอยู่ คุ้ม รู้แล้วมองตรงไหนมองตรงเงาในน้ำ โอ้ย แต่ทำไมมันไม่เหลืองเลยอะ มันไม่ค่อยสวย มันจะขึ้นเลย ฝนตก ว่าอะไร ฝนตกแล้วนะคะทุกคน วันตรงนั้นคงเอาไม่ถึงหรอก แต่
เดี๋ยวจม ไหนมาดูสิ
เอาพอแล้ว3 ดอกเล็กๆค่ะทุกคน กำลังอร่อยนะขนาดเนี้ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหม ทำไมสีมันไม่เหลืองเลย มันก็ใช่นะอ้วน
อันนั้นใต้ขอนไม้อันนั้น
ใช่ เออใช่เห็นอยู่เนี่ย แต่มันไม่เหลืองไงเหมือนกับว่ามัน
มันอยู่ใต้ขอนไม้นะ
ป่ามันแห้งมาก่อนแล้วทีเนี้ยมัน อุ้ย โทษที เอามาเดี๋ยว โอ้ยยากลำบากแล้วค่ะ <laughs> แล้วขอนไม้ก็ค้ำตรงหน้าอยู่โอ้ย โอ้ยตายตาย โอเค เน็ต เสียงว่า นี่ทุกคน ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวเก็บก่อนนะ กำลังน่ากินค่ะกำลังอวบๆเนี่ยค่ะ ทุกคนเรามาเจอตรงที่เราจะกลับกันอีกแล้วค่ะ มองเห็นแต่ไกล อ้วนเอาถังมา โอ้ยแสดงว่ามัน เหมือนจะ โอ้ยเสียดายจังเลยทุกคนมันเหมือนมันจะเน่าอะค่ะเนี่ย เดี๋ยวนู่นตรงนั้น ดอกเหลือง ว้าว ใหญ่ อุ้ย ตรงนี้เน่าค่ะทุกคน ไม่มีใครมาเจอตรงเนี้ย แล้วมันก็เน่าหมดสงสารสงสารเราไม่เก็บ กำลังจะออกพี่ดวง อุ้ยนู่นตรงนู้นอีกเพียบเลย เอาอ้วนนะ ตรงนู้นอีกทุกคน เห็นมันเน่าพี่ดวง มันเหมือนตรงนี้มันไม่มีใครเห็นแล้วมันเน่าอ่ะมันแก่ ปล่อยอันแก่ไว้เดี๋ยวให้มันเป็นเชื้อเดี๋ยวไปเอาเข้าไปเอาในป่าตรงนี้นิดนึง
โอ้โห ได้หนึ่งตะกร้าเลย
<laughs> โอ้ย
ที่ไม่เห็นเนี่ยเต็มคุถังเลย
เต็มคุถังเลย
เต็มคุถัง
จะไปตรงไหน
ทำไมสะอาดจัง
อ้าวก็นั่งทำมันไง
โอ้ยโอ้ย
ก็ว่างก็เลย
ดันดันนู่นค่ะ
อะไร
อ่ะดันดันต่อ โอ้ย เป็นอะไรที่
เห็นไหม
การเก็บเห็ดที่ยากมาก เก็บยากเก็บยากตรงเก็บตรงร่องน้ำนะคะทุกคน
โอ้โหมันยังมีอีกตรงนี้
เออแล้วมัน ดอกที่มันเน่าก็มีพี่ดวงแต่โอ้อันนี้ใช้ได้อยู่ กำลังเก็บเห็ดตรงเนี้ย เนี่ยค่ะได้อยู่ ได้อยู่
เห็นไหมได้หนึ่งตะกร้าเลย
ได้หนึ่งตะกร้ากำลังจะกลับ โอ้พี่ดวงทำความสะอาดแล้วใช่ไหม
ใช่ โอ้โหได้เยอะเลย
ได้เยอะ
อืม
ที่จริงมันตะกร้าน้อยนะคะทุกคนที่มันเสีย <laughs> แต่ก็ถือว่าอุ้ยหลุด
เดี๋ยวก็ถือว่าได้เยอะ
หยิบผิด
ได้เยอะอยู่
ขายังไม่สวยเพราะว่าเรายังไม่ตัดเนาะวันนี้อากาศมัน ดินมันชื้นนะคะหลังจากที่ฝนตกเดี๋ยวเราไปตัดขาที่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวฝนมันจะตกมาอีกรอบนึงนะคะเราต้องรีบไปเนาะ เนี่ยค่ะ
เขาก็เก็บแถวๆนี้
เนี่ยค่ะทุกคนดอกสวยมากๆเราก็ใส่ถุงหิ้วไว้นะคะเดี๋ยวกลัวมันจะหล่นเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนให้เห็ดนะคะมาดูเห็ดนะคะตะกร้าน้อยๆแต่น่ารักนะคะทุกคน
เดี๋ยวเรามาตัดขากันก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าขามัน ไม่สวยเนาะ ตอนที่เราเก็บเรายังไม่ได้ตัดนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดขาพร้อมกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปให้แม่ย่านะคะ เพราะว่า บอก แม่ย่าว่าเดี๋ยววันนี้จะไปเข้าป่าเก็บเห็ดเหลืองให้ ถ้าเก็บได้ก็จะเอามาให้นะคะ ทุกคนก็ได้ตามคาดค่ะทุกคน ได้เยอะเกินคาดนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะเจอเห็ดบาน เพราะปกติมันจะขึ้นมานิดเดียวอะค่ะ พอฝนตกปุ๊บมันก็จะขึ้น มาค่อนข้างเยอะ มีบางดอกที่ไม่ค่อยสวยก็มีเนาะ ดอกตัวนี้ นี่ ดอกงามค่ะทุกคน ดอกสวย สวยมาก ดอกตูมก็มี ดอกเล็กก็มีนะคะ แล้วก็ ดอกแก่ก็มีเนาะ บางทีเราไปแล้วเราไม่เจอ อย่างตัวเนี้ยมันเหี่ยว เราก็ไม่เอานะคะทุกคน ตอนเก็บมันไม่เหี่ยว แต่พอ เอามาอยู่ในตะกร้าแล้ว เอ๊ะ ทำไมดูมันเหี่ยว เพราะว่าในป่ามันแสงมันไม่ค่อยมีแล้วมันทึบด้วยแหละทุกคน เรามอง ไม่ค่อยชัด แล้วตอนที่เราไปก็คือฝนตก
Isä on. Mitä isä on?
นี่สวยน่ารัก
Mitä isä? Se ostin.
น่ารัก ก็เดี๋ยวคาดว่าอีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวจะไปอีกนะคะ เพราะว่าแม่ย่าชอบกินเห็ด เหลืองมากนะคะ ชอบกิน แล้วรู้สึกว่าเห็ดนี้เขาก็จะ ขายในห้างที่ฟินแลนด์ด้วยนะคะทุกคน ราคาค่อนข้าง สูงเลยทีเดียวนะคะ ก็เขาขายลิตรหนึ่งเนาะ ลิตรหนึ่งขายเป็นลิตรใส่
Antti.
เป็นกล่องพลาสติกนะคะ ลิตรหนึ่งที่เห็นวางขายก็ 7-8-9 ยูโรนะคะ
Pieni hiamia.
ประมาณเนี้ย หลายยูโรเลยทีเดียว ถ้าขายเป็นกิโลก็น่าจะแพง
Tätä metsässä tulille. Anna tulille.
ตอนนี้ ลูกสาวก็อยู่ข้างๆนะคะทุกคน
Miksi anna tulille? Mikä
โอ้อ่ะแท็กซี่
tämä?
Tuli ala elää.
Ei mummo siellä äitille, anna äitille.
Anna mummo.
Anna äitille.
Anna mummo.
Anna äitille.
Ei, mummolle. เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราตัดขาแล้วก็ปัดฝุ่นปัดเศษดินออกแล้วนะคะ ก็ได้มาถาดหนึ่งค่ะทุกคนก็พอเอาไปแกงค่ะทุกคนพอที่จะฝากแม่ย่าได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเราค่ะ Timo Roosa ไทยฟินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ